สวัสดีครับ เราอยากจะทำ documentary เกี่ยวกับการเลิกเล่นเกมของตัวเอง เพราะว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนติดเกมขนาดนั้นไม่ได้เล่นทุกวัน แต่รู้สึกว่าอยากจะเอาช่วงเวลาที่เราเล่นเกมไปทำอย่างอื่นมากกว่า แล้วเรารู้สึกว่าตอนที่ เราเล่นเกมมันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่ แล้วก็ อาจจะมีผลทำให้เราไม่มีเวลาให้ครอบครัวด้วย คือต้องบอกก่อนว่าเริ่มเล่นเกมเนี้ยเราเล่นเกม มันเรียกว่า .a แล้ว .a มาตั้งแต่อายุประมาณ 11 ขวบมั้ง มีเพื่อนบ้านที่แนะนำให้รู้จัก แล้วก็ตอนนั้นจำได้เลยว่า <coughs> เริ่ม หนีไปเล่นเกมหลังเลิกเรียน แล้วก็บอกแม่ว่า ไม่ต้องกลัว ไม่ติดหรอก เล่นทุกวันยังไม่ติดเลย ในที่สุดเราก็ติด เกม แล้วก็รู้สึกว่า คนติดเกมเนี่ย จริงๆเกมมันเป็นเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีนะ มัน entertain แล้วก็ช่วยให้มีความคิดสร้างสรรค์ด้วย แต่ถ้าเล่นอะไรอะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดี เรารู้สึกว่าการที่เราติดเกมเราเสียเวลาไปกับมันเยอะมาก แล้วเราก็ลองจินตนาการว่าถ้าเอาเวลาหลายชั่วโมงเนี้ยมาทำอย่างอื่น เช่นอาจจะเป็นออกกำลังกายอ่านหนังสือหรืออะไรก็ได้ น่าจะดีกับชีวิตกับครอบครัวมากกว่า ก็เลยตั้งใจว่าจะเลิกเล่นเกม ตั้งใจว่าจะเลิกเล่นเกมตลอดชีวิต แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้นานแค่ไหน ก็ ทำเป็นคลิปก็โพสต์ในออนไลน์เผื่อว่าจะมีคน คอยให้กำลังใจเรา จริงๆเราไม่ได้เล่นเกมทุกวันด้วย เราเล่นเกมหลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้ว หรือว่าทำงานเสร็จแล้วเราก็จะเล่นเกมตอนที่ว่างๆ แต่คราวเนี้ยเราเป็นคนที่แบบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ตอนเล่นก็คือ ถ้าเล่นก็คือเล่นสุด เคยเราเป็นคนเลิกงานตั้งแต่บ่าย 3แล้วก็เล่นยาวไปจนถึงตี 3แบบไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็รู้สึกว่า ปวดหลังมาก น้ำก็กินน้อย แล้วก็รู้สึกว่ามันเสี่ยงเป็นโรคต่างๆ ก็เลยอยากเลิกเล่นเกมอย่างเป็นทางการ ทุกๆครั้งที่มีความคิดนี้ขึ้นมา ตอนที่เล่นอิ่มแล้ว คือแบบ เล่นขนาดเล่นเล่นแค่ช่วง weekend อะตอนแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือบางทีแค่2วันศุกร์เสาร์เงี้ยแล้ววันอาทิตย์เราก็ลบเกมออก แต่ว่ารวมๆชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ หลายสิบชั่วโมงอยู่อะก็เลยคิดว่าถ้าเอาช่วงเนี้ยไปนอนหรือไปทำอย่างอื่น น่าจะดีกว่า แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบมีเกมอยู่ในคอมขณะที่ทำงานได้ มันเป็นอาการเสพติดแบบรู้สึกว่า ถ้ามีเกมอยู่ต้องเล่นแบบไม่อยากออกไปไหน รู้สึกว่าเกมอยู่ในคอมอ่ะมันต้องมานั่งตรงเนี้ยแล้วก็เล่นเกมทั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า เล่นจนมันรู้สึกไม่สนุกแล้ว เล่นจนมันรู้สึกทรมานว่าแบบ เหนื่อยอ่ะแบบเออทำไมไม่เลิกสักทีวะมันเลิกไม่ได้พอ ถ้าใครเคยเล่น .A ก็จะรู้ว่าพอจบเกมหนึ่ง มันต่อได้เลย เพราะว่ามันเลือกฮีโร่ตัวใหม่ๆ เจอกับคนอื่นๆ แล้วยิ่งตอนนี้แบบเล่นโหมดเทอร์โบก็จะแบบแป๊บเดียว 20 นาทีจบ แต่ว่าเล่นหลายตาอยู่ไง มันก็ยาว แล้วก็เลยกลายเป็นปัญหาที่รู้สึกว่าต้องแก้ไข ใช่อันนี้ก็จะเป็นวันแรกของการเลิกเล่นเกม เราลบเกมไปเมื่อวานนี้ แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะทำได้นานแค่ไหน หวังว่าจะทำได้ตลอด ก็เลยใช้วิธีนี้ในการ ช่วยให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายนี้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันเป็นประโยชน์กับคนที่พยายามเลิกเสพติดอะไรสักอย่างอยู่เหมือนกัน เดี๋ยว คอยติดตามดูแล้วกันครับ อย่างวันนี้พอเราไม่เล่นเกมวันแรกรีวิวนิดนึงก็คือเรามีเวลาเยอะใช่ไหมเรามีเวลาเยอะแล้ว ก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี วันนี้พอสังเกตตัวเองว่าถ้าเราไม่เล่นเกมเราจะเกิดอะไรขึ้น มีโอกาสได้พาพ่อแม่ของภรรยาไปทานข้าว แล้วก็ กลับมาบ้านไม่มีอะไรทำเราก็นอน ถ้าไม่นอนก็อ่านการ์ตูน ไม่อ่านการ์ตูนก็ดู Netflix มันก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่แบบ productive ขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นช่วงภาวะแรกที่เป็นวันหยุด แล้วก็เราไม่เล่นเกม ก็ทำได้ แต่ว่าเราก็เหมือนกับหากิจกรรมอื่นที่มันยังเป็นการแบบไม่ได้เท่าก็มันก็ไม่ได้เป็นกิจกรรมที่แย่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ขนาดนั้น แล้วมันก็คงจะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆแหละ พรุ่งนี้ก็ตอนนี้นะ ตอนนี้มีแผนว่าพรุ่งนี้ว่าจะตื่นเช้าไปวิ่งก่อน ลองดูว่าจะเป็นยังไง เป้าหมายการตื่นเช้าไปวิ่งเนี่ยหลายๆ คนคงมี และคงรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แต่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกว่ามันเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ ลองติดตามดูครับ